One, two, three, come on!
ตอนนี้โตโต้กำลังไปหาร้านอาหารไทยนะคะทุกคนค่ะ เดินมาถึงตรงนี้ก็นี่แหละค่ะหน้าร้านอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในกันนะคะทุกคนค่ะ ร้านเล็กๆเองชื่อ Little Prince นะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวโตโต้จะเข้าไปกินตรงนี้หน่อยหนึ่งไหนๆมาอัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะ ก็แวะหน่อยหนึ่งแล้วกันค่ะ ตอนนี้มาหน้าร้านแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนจ้าวันนี้มาอัมสเตอร์ดัมแล้วก็พลาดไม่ได้ที่จะแวะมา กินอาหารไทยกันหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ร้านไม่ใหญ่มากแต่ลูกค้าเขาก็เยอะพอสมควรเดี๋ยวจะชมนิดนึงนะคะ นั่นนะคะ บรรยากาศร้านให้เห็นกันหน่อยนึงนะคะ มีสาวๆทำงานกันสองคนค่ะ นั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะร้านอาหารไทยนะคะ ในเมืองหลวงก็คงร้านไม่ใหญ่มากแต่ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะคะสำหรับค่าเช่าอะไรต่างๆนะคะ สั่งอะไรคะก็ได้ผัดไทยไก่ให้พ่อใหญ่นะคะสำหรับโตโต้เองก็เป็นผัดไทยกุ้งนะคะคนละจานแบบด่วนๆแล้วกันเนาะค่ะทุกคนค่ะ จ้าส่วนของเราก็ผัดไทยกุ้งนะคะดูคุณพี่คนสวยเขา ทำนะคะอุ้ยได้เยอะมากค่ะทุกคนค่ะได้เยอะจริงๆค่ะ นะคะ โอค่ะมากินด้วยกันนะจ๊ะทุกคนมาอร่อยด้วยกันแซ่บๆด้วยกัน ค่ะ ผัดไทยกุ้งค่ะทุกคนค่ะปรุงนิดนึงนะคะ เห็นผัดไทยแล้วก็คิดถึงเมืองไทยเลยค่ะ สงสารพ่อแม่พี่น้องบ้านเรา บอกได้คำเดียวว่าหดหูใจ แล้วอีกคำหนึ่งก็ใช้คำว่ารู้รู้กันอยู่ คำเดียวพอ เออนั่นแหละ โอเค ดูสิทุกคนได้เยอะมากค่ะผัดไทยกุ้งแซ่บๆด้วยกันนะคะ จ้าสำหรับกินข้าวที่ร้านอาหารไทยที่อัมสเตอร์ดัมนะคะวันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย <laughs>